สิ ถ้าทุกข์มันเกิดล่ะคุณชอบทุกข์หรือเปล่าไม่ชอบเมื่อไม่ชอบทุกข์แล้วยึดไว้ทำไมก็ทิ้งมันไปเสียสิ ท่านก็สอนทุกวันทุกวันก็รู้เข้าไปรู้เข้าไป ทุกข์มันเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเราก็รู้คำสอนครั้งหนึ่ง ทุกข์เราก็ไม่ชอบไม่ชอบทุกข์แต่เราไปยึดไว้ทำไม สอนอยู่เรื่อยๆบางทีก็เห็นชัดเห็นชัดก็ค่อยๆวาง วางไปก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างเก่า ทีนึงก็ดีสองทีก็ดีสามทีก็ดีมันก็เกิดประโยชน์แล้วเกิดรู้เรื่องขึ้นมาแล้ว เมื่อมันเกิดมา ความรู้เฉพาะตัวของเรา เราจะนั่งอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีพูดภาษาไม่เป็น แต่จิตเรารู้ภาษาธรรมะ เราปิดปากตรง